สวัสดีครับผมปราณเวทครับเราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการ ทำนายดวงชะตานะครับของชาวราศีกุมครับก็คือท่านที่มีลัคนาที่ราศีกุม หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคม เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนเมษายน สองห้าหกหก นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่หนึ่งขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ สามสิบ เมษายนในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆสามดวงครับไม่นับดาวจันทร์เลขสองซึ่งผมพิมพ์ไว้ให้แล้วนะครับอยู่ตรงนี้เนาะนะได้แก่ เลขหกครับดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่แปด เลขหนึ่งดาวอาทิตย์ครับย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สิบสี่และสุดท้ายคือเลขห้าครับดาวพฤหัสดาวพฤหัสบดีย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สิบเก้า เมษายนส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรอยู่ที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลย ครับลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้ก็จะส่งผลให้ภาพรวมการงานของชาวราศีกุมในเดือนนี้นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่อนไปทางที่ดีครับเดือนนี้เนี่ยชาวราศีกุมยังคงมีเกณฑ์นะครับที่จะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะครับหรือว่าได้ร่วมงานนะครับกับพี่น้องเพื่อนฝูงก็ได้ก็คือพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ยมาชักชวนให้ไปทำงานด้วยนะครับหรือว่าไปร่วมลงทุนทำธุรกิจร่วมกันก็ได้นะครับ นะและในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีกุมเองก็มีเกณฑ์ที่จะ ทำอาชีพเสริมนะครับหรือว่ารับจ็อบรับงานพิเศษก็ได้นะครับซึ่งงานโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอาจจะติดขัดมีปัญหาบ้างนะครับเป็นระยะระยะแต่ก็จะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆไปได้ครับนะอาจจะไม่ได้แบบ smooth ราบรื่นซะทีเดียวนะครับในช่วงเดือนนี้สำหรับเรื่องของการงานนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับชาวราศีกุมนะในเรื่องของการงานก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งครับการกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างนะครับในที่ทำงานหรือ หรือกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างอันมีสาเหตุมาจากการทำงานก็ได้ ในช่วงนี้ต้องใจเย็นๆนิดหนึ่งครับนะแต่ว่าการพูดจาการแสดงความคิดเห็นในเชิงลบต้องระมัดระวังอย่างมากเลยเพราะอาจจะไปกระทบกระทั่งกับคนอื่นๆได้เนาะนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการงานซะทีเดียวก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุนะอุบัติเหตุนะเจ็บเนื้อเจ็บตัวการเจ็บป่วยกระทันหันก็ยังคงมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงเดือนนี้นะ ถ้าเกิดถามว่าเจ็บป่วยเจ็บป่วยแบบไหนนะการเจ็บป่วยของชาวราศีกุมในช่วงนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับพวก ช่องปากนะช่องปากเหงือกฟันนะครับระบบทางเดินหายใจนะครับ เป็นพวก คอหูจมูกนะกลุ่มนี้นะครับพวกนี้เนี่ยจะมีโอกาสครับมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเกิดการอักเสบติดเชื้อได้นะครับ ส่วนทางด้านการเงินนะภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับนะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือนะครับโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับตัวแทนนายหน้านะครับ คนกลางซื้อมาขายไปนะฮะงานทางด้านวิชาการนะครับงานที่เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลไม่ว่าจะเป็นแพทย์นะแพทย์พยาบาลเภสัชนะครับผลิตหรือจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้เกี่ยวกับทางการแพทย์นะครับรวมไปถึงเรื่องเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพอาหารเสริมอะไรต่างๆพวกนี้ก็ได้นะครับรวมไปถึงเรื่องงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกฎหมายไม่ว่าจะเป็น ทนายความอัยการผู้พิพากษานิติกรต่างๆนะครับ นะรวมไปถึงงานกลุ่มสายมูครับนะพวกเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลศาสตร์ลี้ลับสิ่งลี้ลับนะครับกลุ่มนี้จะประสบผลสำเร็จดีครับแล้วก็จะสร้างรายได้สร้างผลตอบแทนให้กับชาวราศีกุมเป็นอย่างดีด้วยเช่นกัน นะครับ ส่วนโฉลกโชคลาภสำหรับชาวราศีกุมในเดือนนี้นะครับวันที่ดีได้แก่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม แล้วก็ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ นะครับส่วนทิศที่ดีมีสองทิศครับคือทิศตะวันออกกับตะวันออกเฉียงใต้ บุคคลที่นำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับก็ได้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่ครับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในครอบครัวเราก็ได้นะครับเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราให้การเคารพนับถือก็ได้นะครับรวมไปถึงอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับกลุ่มนี้ก็จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ด้วยเช่นกัน ส่วนทางด้านความรักนะครับของชาวราศีกุมในเดือนนี้ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับภาพรวมเนี่ยถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับนะรักกันดีมีความสุขครับแต่ช่วงนี้เนี่ย คู่ครองของชาวราศีกุมนะครับอาจจะ รู้สึก เหนื่อยๆหน่อยนะเบื่อเบื่อเซ็งๆสักนิดนึงนะหรือช่วงนี้เนี่ยอาจจะ หงุดหงิดง่ายสักนิดนึงนะนะช่วงนี้นะช่วงนี้นะคู่ครองนะของชาวราศีกุมนะครับอาจจะหงุดหงิดง่ายสักนิดนึงก็เลยอาจจะทำให้ในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีกุมกับคู่ครองอาจจะมีเรื่องขัดอกขัดใจกันบ้างถกเถียงกันบ้างนะครับนะถือว่าเป็นเรื่องปกติเนาะนะในท้ายที่สุดแล้วก็จะสามารถที่จะ ปรับนะปรับทำความเข้าใจกันได้ครับนะก็ยังถือว่าโดยภาพรวมก็ยังถือว่าอยู่รักกันดีอยู่นะรักกันดีมีความสุขไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับนะช่วงนี้อาจจะ ติดขัดนิดนึงนะนะอาจจะเป็นเรื่องทางด้านเกี่ยวกับทางด้านอารมณ์นะทางด้านอารมณ์ ส่วนคนโสดนะคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะครับคนถูกใจที่ว่านี้มักพบเจอกันในที่ทำงานหรือ มีสาเหตุมาจากการทำงานก็ได้ครับนะคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้แต่ความสัมพันธ์ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ได้แบบเปิดเผยกันอย่างชัดเจนนะครับเป็นลักษณะของการแบบ มองมองดูดูกันไปก่อนนะครับอ่าดูดูกันก่อนดูดูกันไปก่อนนะครับอ่าในช่วงนี้จะเป็นลักษณะอย่างนั้นครับครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมประจำเดือนเมษายน สองห้าหกหก นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ